อีแม่อีแม่แม่
แม่นหยัง
ข้อยเห็นอีพ่อนอนกับผู้สาวอยู่ข้างวัดป่าพุ่น
นอนอยู่ไส
อยู่ข้างวัดป่าเล่ากันงับงับอยู่
เอา เว้าไป มึงเห็นอยู่ซั่นบ่บักห่ามึง
เฮ้ยข้อยก็เห็นแล้วเนาะเจ้า อยู่ข้างวัดป่าอีหลีเด้อ ข้อยบ่ได้ตั๋วเด้แม่ ดากแลปี้ปี้อยู่เอี้ยนั่น
กูมาสูนคักแท้ มึงจำหน้ามันได้บ่
ข้อยบ่ได้เบิ่งคักแม่แม่ ข้อยจำหน้ามันบ่ได้ดอก ข้อยจำได้แต่ดากมันแลปี้ปี้โกนซื่อวืออยู่ เออ อีกอันนึงนั่น หม่องข้อยจื่อได้คักนั่น มันส่งในมันเด้อแม่ ส่งในสีแดงขาดหลากโกนซื่อวือคือกัน ฮูหม่องส่งในมันขาดหลากหลุมกำปั้นนี่เลาะ ฮูมันนั่น จะไปหาซอกมันโลดนำบ้านเฮา ห้าผ่าผู้ใดส่งในขาดหลากหลุมกำปั้น อีอันนั้นละ
ส่งในผู้ใดสีแดงวะ ขาดดากพร้อม โกนซื่อวือ กูสิไปหาไสน้อ